ไปขายจะขายได้ไหมนี่
อุ้ยทำไมแก่แล้วเก่น
ยังว่าไม่ได้ดู อันนี้แก่แล้ว
เนี่ย
อันนี้ยานเลย ตัดไปแกงกินบ่
เออ
ไม่ได้ซื้อพริกแกงเข้ามา
เนี่ย ลูกหนึ่ง
โอ้ลืมตะกร้าอ๋อตะกร้ามาให้แม่ใส่ก่อนไป
กาอยู่ไหนเอามาถือให้
ตะกร้ามึงน่ะ
ขี้เกียจไป
โอ้ยไปเอาตะกร้าแป๊บเดียว อร่อยนะบวบกับปุ่มอย่างงี้
นี่
แกงกินดีกว่า
บวกกับปุ่มอันนี้ล่ะ เก็บซะนี่เดี๋ยวแล้วก็ลืม
เก็บหมดนี่เอง เอาไปขาย โอ้แล้วไม่มีอะไรใส่ตะกร้างามๆไม่เอามาใส่เนาะอ๋อ
ไม่มีมือถือ
ลืมเจ๊จะมาเลยว่าจะเอาลูกเดียว
พอแล้วพอแล้ว
มีอีกไหมดูนู่น
นี่
พูดไปตะกร้ามาไป
ปาตะกาก่อนเด้
กิน โอ้ยคามาก็ไม่ได้ แม่น่ะก็ว่ามีตรงนี้ อุตส่าห์นั่งเก็บเปลือกออก
บวบ
แต่แม่เหมาไปหนึ่งอ๋อมันเก็บไปไว้บ้านเนาะ
คำข้างเลยจ้ะ
ไรสกอตก็ใส่ไปบ้านเราก็หาไม่เจอ
เอาไว้ขายจ้ะ
มีไหมเนี่ย
ขายหมดก็กินจ้ะ บ๊ายบายแล้วจ้ะ บ๊ายบาย